มีอีกด้วยนี่
โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องมาหาเห็ดครับ แล้วบักลาเปิดให้เพิ่นเบิ่งกันหน่อย
โอ้ยเกี่ยวแล้ว
เห็ดหยังเลยเห็ดปวกอยู่บ่นี่
เห็ดปวกครับผม
โอ้ย ตาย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  อย่าฝ่ามาเด้อผมเด้อขี่อยู่เด้อทางนี้ขี่อยู่
คุณนะ
โอ้บุญนะเปิดเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง อ่าเห็ดปวกยังนี่เห็ดปวกยัง เปิดเบิ่งหน่อยเปิดเบิ่งหน่อย
น้ำไหลบ่
นี่นี่นี่ข้างใต้นี่เปิดเบิ่ง โอ
อื้ม
พี่โทพี่โท มาไปวันนี้โอ้ โอ้ยพี่น้องพี่ ตายตาย ว่าแล้วมันต้องมี ใส่เบิ้งใส่เบิ้งมาเปิดมาเปิดตรงนี้ดู โอ้เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งสิโอ้ย เดี๋ยวเชี่ยวเชี่ยว เฮ็ดปวกยังคือเฮ็ดปวกยัง ปวกยังง้อนี่ครับพี่ ฮะ เฮ็ดปวกด้วยครับนี่เด้อ โอ้ ตาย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  นี่นะ
โอ้บ่ได้เอาแนวมาใส่ซ้ำ
เอ้ยนี่ เตรียมเบิ้ลเบิ้ลแล้วถุงเหนียว เอาจิ้มจิ้มจิ้มมานี่ ปาด มานมานมานี่มานมาน แกงแรงมาแรงนี่ โอ้บานเบิด ก็มา
ขันมาขันมาเสาๆเกิดคนนี้แล้ว
เออ ก็มาแตะเศร้าสิจุ่มอยู่นี่พี่น้องเอ้ยพวกนี้นี่ โอ้แต่ว่าบานก็ดีบานยังได้หลายเนาะ ดึงมันก็ดึงมึงมึง โอ้ยดึงเอาดึงเอาเลยนี่ดึงเอาเลยนี่นี่ขาบักเงานี่ ดึงเอาดึงเอา โยกซ้ายโยกขวานี่ขึ้นเลยนี่เอาสร้างมันเถอะ โอ้ยตอนซ้อนนี่ครับนะ พี่น้องเอ้ย แต่บ่มามันก็เท่าชิมแล้ววะ ดูนะ
หามันมาเสียมัน
อากซากอยู่ โอ้ยดวงดีใช่ปะ โอ้ยสีนอนเวียนอยู่
อ้าวดอกรุดอีกอ่ะ
ว่าว่าจับขามันจับขาอยู่ขึ้นมาสีมันนี่สิขึ้นมาพอดีนี่
เอาทุ่ง
จับจำจำแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาดึงขึ้นมา อ่าเห็นไหม มันจะขึ้นเป็นขาสิ อู้อันซ่อน อ่าผลงานครับมันนี่ หมูเดียวนะครับพี่น้องนี่หมูเดียวด้วยครับนี่เห็ดปวก จะปวกยังไงแน่มักเงาเด้อ นะหมูเดียวเดี๋ยวมอหนึ่งคนละนี่ โอ้ยตอนซ่อน มาตอนสอบกับสีจุงแม่นบ่ มาสวยโพด อ้าวมันมันไปหาอีกเนาะ จิ้มอะไรเดี๋ยว
ไม่ได้แถวนั่น
พี่น้องกำลังขึ้นเห็นมั้ครับเนี่ย ใต้ดินนี่ครับเนี่ย จิ้มเอาขามานำ จิ้มเอาขามานำ เสียมันก็บ่มีบัดนี้ ลูกโจมมากลซะบ่ จิ้มด้านข้างกันดึงบัดเนี่ยเออหักซะเนาะ
โอ้อยู่ลึกแฮะ
อืม
อืม หักซ้ำ
เอาสร้างมันที่เหลือเป็นเสือแน่น้อย เคลียร์ไปหมดเลยเคลียร์เคลียร์ไปหมดเลยเนี่ย อืม
โอ้หยังแฮะ
นี่ดอกกำลังขึ้นครับ ดอกไหนกำลังขึ้น โอ้ย เคลียร์ไปเคลียร์ไป
โอ้มันเป็นโพรงของมันตัว
เออ
มันเป็นคือ
เป็นพวกปวกลางกันบ่
คือแมนครับเป็นโพรงปวกข้างล่างเบิ่งเด้อผม
เออเอาเอาเอา ดึงขาขึ้นบันดึงขาขึ้นบันนี่ ขามันยาวอยู่เด้
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวมันเป็นอันนี้
เป็นพ่นปวกข้างล่างครับพี่น้องเห็นบ่ เป็นปวก เสือมันครับในขามันเนี่ย
โอ้พี่ โอ้พี่โอ้
โอ้ ขาก็สียาวเด้อ
แม่นนั่นนี่หัก
หักไหมเงี้ยบ่หักไหมหักไหม เอาแกะเบิ่งแกะ
โอ้เป็นอันนี้ของมัน
ดูนะ โอ้เดี๋ยวบอกเขาให้เสือปวกเลยปวกวะ โอ้ สดๆนะครับพี่น้องนี่สดๆนี่ เอาหมูที่สองแล้วหมูแรกได้ไปแล้วหมูที่สอง เห็นเราเห็นดีแล้วบ่ ไอ้ต้น
นี่ครับ
เห็นได้บ้างน้องนักกองดู เห็นไหนเห็นตาเนี่ย
แล้วครับ
ใส่ใส่มันใต้ดินบ่ ไงปวกหากี่ปมไปโอ้ห้อยเหยียบพี่น้องเอ้ยถือเหยียบ ลีดีแล้วถือตีนนี่นี่ ถือตีนเหยียบ นั่งใส่เลยบัดเอาเอา มึงหาเห็ดหรือมึงหากินนู่นอยู่นี่ <laughs> ขุดเอาไหม ครับที่นู่นกำลังขุดครับไม่ได้ขุดหากินนู่นนะครับนี่ขุดหาเห็ดปวก คุณนะ โอ้ยลำบากยังวะ สามดอกอยี่น้ำกัน ถือมือเด้อ ระวังถือตีนน้ำเด้ออยู่ตีนอยู่ไกลๆเปิดสิตีนเด้อ คุณนะ ใส่เบิ้งชั่วเบิ้ง อู้คุณนะจุ่มๆครับพี่น้อง เอาหาอยู่หากินนี่แหละ อย่าเบิ้ง น้ำมันแรงอันนี้ออกอย่างฝนใหญ่มากบางหันเนี่ย เหี้ยอีกเห็นอีกแล้วนี่ มือสอบมาเบิ่งอีกเนาะ มือสอบขึ้นแท้ ผลงานมันเนี่ย แต่โบบานสิบ่เห็นเนาะ ปวดขาไปในแกงมาแรง อืม แซ่บเป็นแซ่บมาแรง ตามไปเด้อพี่น้อง โอ้ตอนซ่อนครับ ดอกจูม ดอกบาน แข็งอยู่ งามงาม นี่ครับดอกจูม ที่เหลือแต่ดอกบานครับไปจุ่มครับ แกงแรง โอ้ตอนซ่อน นี่ครับ สดๆครับมันนี้สดๆน้อง อืม สดๆครับพี่น้องเห็ดปวกมื้อนี้ เอาปลาได้เลย อืม อ่า แซ่บแล้วมื้อนี้